สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 1 กันยายน 2563 นะครับ วันนี้เราจะจัดส่งสมุนไพรให้ตามอาการของลูกค้านะครับ วันนี้มีส่งไปกทม 1 ชุด แล้วก็ส่งไปไต้หวัน 4 ชุดนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็ขอให้หายไวๆนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่เคยซื้อสมุนไพรของเราไปแล้วนะครับ ถ้าหายแล้วก็ช่วยบอกต่อนะครับ ให้กับคนที่คุณห่วงใยและก็อยากให้เขาหายเหมือนกับคุณนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ตัดสินใจก็รีบตัดสินใจสั่งซื้อได้นะครับ วันนี้ก็วันที่ 1 แล้วเป็นวันที่ดีนะครับ วันแรกของเดือนนะครับ ใครที่สนใจก็สั่งซื้อกันได้นะครับที่ 084 นะครับ 749 2667 นะครับ วันนี้เป็นสมุนไพรที่ช่วยรักษาอาการมดลูกหย่อนนะครับล้วนๆเลยนะครับ วันนี้เราจัดสมุนไพรให้ตามอาการของลูกค้านะครับ ใครมีอาการยังไงก็โทรมาบอกเล่าถึงอาการ แล้วก็ เป็นมานานแค่ไหน เป็นระยะที่เท่าไหร่ แล้วก็เคยทานสมุนไพรหรือเคยรักษาที่ใดมาบ้างนะครับ ถ้ายังไม่หายนะครับ ร้านเรานะครับยินดีเป็นทางเลือกสุดท้ายให้กับท่านนะครับ อันนี้เราขายอยู่ชุดละ 950 บาทสำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนเงินนะครับ ส่วนลูกค้า สะดวกเก็บปลายทางเราก็มีบริการเก็บปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะครับ สนใจสั่งซื้อกันได้นะครับ ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ 0847492667 นะครับ หรือท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกโทรนะครับ เรานะครับมีไลน์นะครับ แอดไลน์เลย ID 0847492667 เช่นกันนะครับ วันนี้ส่งสมุนไพรของเรา go to ไต้หวันแล้วนะครับ ตอนนี้ไปไต้หวันแล้วนะครับ เรามีลูกค้าทางไต้หวันอยู่นะครับ ก็หลายท่านอยู่นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ
เกาหลี
เกาหลีไต้หวันก็เคยส่งมาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ คนที่เป็นมดลูกหย่อนตกขาว ริดสีดวง ไส้เลื่อนกะบังลมหย่อน มดลูกไม่กระชับ มดลูกไม่เข้าอู่ น้ำเหลืองเสีย ความดันสูง มะเร็งระยะแรกเริ่ม ปวดประจำเดือนมาไม่ปกติ แล้วก็ช่วยปรับสภาพมดลูกนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าภายในเราดีนะครับ สิวฝ้ากระก็จะหายไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สนใจนะครับ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไลฟ์สดนี้หรือคลิปนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเรื่องสมุนไพรนะครับ สาระดีนะครับ ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ